ลูกยังไม่เลิกแพมเพิร์สทำยังไงดี วันนี้เรามี แปด เคล็ดลับดีๆมาบอกคุณแม่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณแม่ต้องพร้อมก่อนนะ การพร้อมในที่นี้ก็คือ คุณแม่ต้องพร้อมที่จะเช็ดอึเช็ดฉี่น้องนะ ในกรณีที่น้องฉี่อึยังไม่เป็นที่เป็นทางเนาะสองเตรียมอุปกรณ์ในการเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝารองชักโครกสำหรับเด็ก หรือจะเป็นบันไดปีนชักโครก หรือจะเป็นกระโถน อาจจะให้ลูกช่วยเลือกก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่น้องเลือกในแบบที่น้องชอบ ก็จะช่วยส่งเสริมให้น้องเลิกแพมเพิร์สได้ไวขึ้นค่ะ ข้อ สาม คุณแม่ลองทำเป็นตัวอย่างให้น้องดูนะ ถ้าเข้าห้องน้ำอ่ะเราต้องมีขั้นตอนอะไร ไม่ว่าจะเอ่อเริ่มจากการถอดกางเกง การนั่งชักโครก การล้างทำความสะอาด การกดชักโครกและการใส่กางเกงตอนขั้นตอนสุดท้ายนะ ลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างกับน้องนะ น้องจะได้ทราบขั้นตอนที่ถูกต้องค่ะ สอนให้ลูกบอกเมื่อปวดอึและปวดฉี่นะคะ อาจจะเป็นคำพูดง่ายๆ หรือศัพท์ง่ายๆ ให้น้องพูดบอกเราก็ได้ค่ะห้าฝึกพาลูกเข้าห้องน้ำให้เป็นเวลานะคะ คุณแม่อาจจะพาน้องเข้าห้องน้ำทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้นะ แต่ถ้าน้องเข้าไปแล้วอะค่ะ น้องยังไม่ปวดฉี่ ทีนี้คุณแม่ก็ลองมาสังเกตพฤติกรรมนะ แล้วก็ค่อยๆปรับเวลาใหม่ค่ะหกคอยสังเกตอาการของลูกว่าเมื่อเวลาปวดฉี่หรือปวดอึลูกมีอาการหรือพฤติกรรมยังไง อย่างลูกสาวนะคะ ถ้าเวลาปวดอึอะค่ะ ลูกก็จะแบบเหมือนไปยืนนะคะ ตรงมุมใดมุมหนึ่งของบ้านนะ ยืนนิ่งๆ ทีนี้ถ้าคุณแม่สังเกตแล้วว่า เอ้ย น้องน้องยืนหลบละ เราก็รีบพาน้องเข้าห้องน้ำเลยนะ มาฝึกน้องขับถ่ายในห้องน้ำกันค่ะ ข้อเจ็ดหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำและดื่มนมก่อนนอนสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ และก่อนเข้านอนอย่าลืมพาน้องเข้าห้องน้ำด้วยนะ ช่วงกลางดึกอาจจะมีการปลุกน้องอะค่ะ เข้าห้องน้ำอีกสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะ เพื่อลดการฉี่รดบนที่นอนค่ะ ข้อสุดท้ายเลยสำคัญมากๆนะคะ คุณแม่ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะ ห้ามแสดงอาการหงุดหงิดหรือโมโหนะ ในกรณีที่น้องอะยังฉี่หรืออึใส่กางเกงอยู่เนาะ แล้วคอยให้กำลังใจ รอบหน้าเอาใหม่นะ รอบหน้าถ้าปวดฉี่ปวดอึให้บอกมามีนะจ๊ะ และที่สำคัญเลยนะ ถ้าน้องทำได้แล้วอย่าลืมชมเขาด้วยนะคะ ว่าเก่งมาก แบบนี้แหละถูกต้องแล้วรอบหน้าถ้าปวดฉี่ปวดอึอย่าลืมบอกแม่นะจ๊ะ เป็นการเสริมความมั่นใจให้ลูกด้วยนะ อย่างไรก็ตามคุณแม่อย่าเพิ่งเครียดกับเรื่องนี้มากนักนะ เพราะพฤติกรรมของลูกค่ะ โดยธรรมชาติแล้วอะเขาจะค่อยๆปรับแล้วสุดท้ายอะค่ะ เขาจะเลิกแพมเพิร์สได้ในที่สุดนะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกบ้านเลยค่ะ สู้ๆนะ